สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ ดอกโมกครับ หอมหอมเลย หอมอ่อนๆ นะครับ มื้อนี้เอาสมุนไพรแบบง่ายๆ แบบในครัวเรือน แต่ว่ามีประโยชน์แตะกับพี่น้องแบบสุดยอดเลยนะพี่น้องนะ โดยเฉพาะคนที่ปวดหลังปวดเอว ปวดตั้งแต่สะโพก จองลงฮอดขาฮอดเท้า <laughs> เบิ่ง เว้าง่ายๆ คือเป็นหมอนรองกระดูกนะพี่น้อง ฟังจักหน่อยเด้อพี่น้องว่าหมอนรองกระดูกคือหยัง คือโตระหว่างที่กระดูกสันหลังเฮามันสิอยู่เชื่อมกัน เชื่อมกันจังซี่นะพี่น้อง ก็โตอยู่ระหว่างกระดูกนั่นแหละ หรือถ้าเป็นรถเขาก็สิเอิ้นว่าโช้คนั่นแหละ <laughs> โช้คของรถนั่นแหละนะครับ อันนี้คือโตเขาเรียกเอิ้นว่าหมอนรองกระดูก คนที่มักเป็นก็คือผู้เฒ่าผู้แก่นั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าอายุหลายมันก็สิเสื่อมสภาพคือว่านั่นนะ หมอนรองกระดูกนะครับ ตามอายุ <laughs> อาการของมันก็สิปวดตั้งแต่หลังหรือว่าสะโพกนี่ ร้าวลงไปขา หรือว่าบางคนก็สิมีอาการชา มีอาการมึน มึนชานำขานะพี่น้องนะ เฮ็ดให้กล้ามเนื้อขานี่อ่อนแรงได้นะครับ แล้วเฮาสิเอาสมุนไพรตัวใดไปแก้ ตามอีสานบ่เจ้าได้เลยครับ ไป ผู้ใดเป็นหมอนรองกระดูกไปหามา แล้วก็เฮ็ดไปพร้อมๆ กับอีสานบ่เจ้า หนึ่ง ขิง สอง กระชาย กระชายเหลือง กระชายขาวธรรมดานี่แหละนะครับ สองอย่างไปหามานะ เอามาล้างนะพี่น้อง เน้นย้ำส่วนนี้อย่าเอาถิ่มนะพี่น้อง ส่วนนี้ก็แฮ่งดีนะครับ ส่วนบอกโคนๆ มันนะครับ นี่ ดีกว่าไอ้นี่อีก สิบอกให้ <laughs> ล้างก่อน นี่ล้างเรียบร้อยนะพี่น้องนะ ขิงนี่เฮาก็สิหั่นเป็นชิ้นบางๆ นะครับ หั่นเป็นชิ้นบางๆ เลยนะครับ สิได้เป็นลักษณะนี้นะครับ หั่นบางแล้วนะครับ ขิงเฮานะครับ กระชายเฮาก็สิเอามาหัก หักเป็นท่อนหรือเป็นทุบหรือจั่งใดก็ได้นะพี่น้องนะ ตามสะดวกเลยนะครับ ไอ้พวกนี้ทุบก็ได้ ตำอีหยังก็แล้วแต่ หักเป็นท่อนก็ได้นะครับ จังซี่นะครับ กระชายแล้วก็ขิงนะพี่น้อง ให้พี่น้องเอาโดยปริมาณเท่ากันนะครับ เอาปริมาณเท่ากันนะครับ แล้วแต่พี่น้องสิเฮ็ดหน่อยเฮ็ดหลาย เฮ็ดหลายต้มไว้หลาย เอาแช่เย็นไว้กินได้นะครับ หรือว่าเฮาต้มอันนั้นอยู่ เฮาก็อุ่นไปเรื่อยๆ นะพี่น้อง จักสามสี่หม้อก็ได้นะครับ ขออย่างเดียวอย่าให้มันบูดเท่านั้นเอง ได้ตลอดนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เฮาก็สิเอารวมกันโดยประมาณเท่ากันนะครับ ใส่หม้อลงไปเลยนะครับ ใส่หม้อลงไป เติมน้ำให้ท่วมนะครับ เติมน้ำให้ท่วมโดยปริมาณที่ให้มันท่วมตัวยา หรือว่าแล้วแต่พี่น้องเฮ็ดหน่อยเฮ็ดหน่อยเฮ็ดหลายนะครับ กะประมาณเอานะครับ เสร็จแล้วไปต้ม ให้ต้มน้ำเดือดประมาณ 5 นาทีนะครับ เฮาปรุงมาแล้วนะครับ สิรินให้เบิ่ง จอก โอ้ย ฮ้อนหลาย อันนี้เฮาแต่งกลิ่นแต่งรสได้นะพี่น้องนะ แต่งได้นะครับ เพราะว่ารสชาติของมันก็สิออกไปทางเผ็ด เผ็ดจักหน่อยนะพี่น้อง บ่เผ็ดหลายนะครับ แต่ว่าหอม <laughs> หอมข่า ไอ้หอมขิง หอมกระชาย นี่ แล้วการกิน ให้กินยามใดก็ได้นะพี่น้อง ถ้าจิบเป็นชายามมื้อเช้ายามมื้อแลงนี่แฮ่งสุดยอดเลยนะครับ กินจากเช้ากับแลงนะครับ ยามใดก็ได้นะครับ บ่เกี่ยวกับก่อนหรือหลังอาหารนะครับ <laughs> บ่เกี่ยวกันเท่านั้น นี่น้ำสมุนไพร ถ้าเฮากินเป็นประจำต่อเนื่องจาก 5 ถึง 7 มื้อนี่ พี่น้องสิรู้ตัวเองเลยนะว่าอาการมันสิดีขึ้นนะครับ คนที่บ่กินเท่านั้นแหละที่สิบ่รู้ว่าไอ้หมอนรองกระดูกของเฮานี่สิดีขึ้น อาการปวด อาการเจ็บ อาการชาลงตั้งแต่เอว ลงไปนำขานั่น มันสิเริ่มหายนะพี่น้อง บ่แม่น 5 มื้อ 7 มื้อหายนะพี่น้อง ต้องกินต่อเนื่องนะ อันนั้นบ่ <laughs> คือมันสิรู้ว่าอาการมันดีขึ้น ดีขึ้นแน่นอนนะครับ ด้วยสมุนไพรสองอย่างเท่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผู้ใดเป็นหมอนรองกระดูกหรือว่าปวดตั้งแต่เอว จ่องลงฮอด <laughs> ขาฮอดตีนคือว่า <laughs> พี่น้องลองเอาตัวนี้นะพี่น้องนะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ซื้อดอก ซื้ออยู่ อาจสิบ่แพงคือของเขา บ่มีผลกระทบจ้อย ดีบ่ล่ะ สิซิมให้เบิ่ง แซ่บ บ่ต้องเก็บ บ่ต้องโอย บ่ต้อง <laughs> แบบมันจ่องของน้องนะพี่น้อง บ่ต้องไปทรมานอีกต่อไปนะพี่น้องนะ เอาสมุนไพรสองตัวนี้ไปเฮ็ดกินเป็นประจำ รับรองอาการดีขึ้นแน่นอน สวัสดีครับ